ตัวตนอันทรงพลังที่หลับไหลกำลังจะตื่นขึ้น ทุกเอกภพ ทุกจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารู้ทั้งหมด จะถูกลบหายไป เพื่อให้เส้นทางแห่งอนาคตยังไม่ดับสูญ จำเป็นต้องพึ่งพลังของเทพจักรกล เพื่อยับยั้งหายนะที่กำลังจะตื่นขึ้นมา ด้วยปีกอันแสนบริสุทธิ์ของนาย เราจะสร้างเส้นทางแห่งอนาคต Demon Bane โย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เอ็น เอส บี เหมือนเดิมนะครับผมกับรายการ Robot Data อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมที่ผมทำคลิปไม่ทันเวลานะครับผมเพราะปกติผมจะลงคลิป ผมกะว่าผมจะลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละหนึ่งคลิปกับรายการ Robot Data นะครับแต่ว่าอาทิตย์ที่ผมไม่ได้โพสต์เนี่ยผมเจอเหตุการณ์ทางบ้านหรือว่าเจอแบบเอ่อเรื่องยุ่งๆหรือว่าธุระส่วนตัวเยอะมากเลยนะครับผมทั้งงานทั้งทั้งงานของตัวเองทั้งแบบเอองานของคนอื่นอะไรเงี้ยครับผมคือผมต้องไปช่วยอะไรเงี้ยมันแบบมันทำให้ผมแบบตัดต่อคลิปหรือว่าทำคลิปไม่ทันนะครับผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมขอโทษครับเอาละส่วน อี พี นี้จะเป็น อี พี ของ Demon Bane นะครับผมมา แต่ถึงคิวตัวนี้สักทีผมอ่านในคอมเมนต์ว่ามันเก่งกว่ามาชิงก้าซีโร่ยังไงอยากรู้มากพอไปศึกษาข้อมูลข้อมูลเท่านั้นแหละโอ้โห คือถ้าจะให้ผมบอกว่าตัวนี้มันเก่งกว่ามาชิงก้าซีโร่หรือเปล่าผมคงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเก่งกว่าจริงไหมเพราะว่าสเกลพลังของเจ้า Demon Bane กับมาชิงก้าซีโร่เนี่ยมันค่อนข้างจะพอๆกันเลยนะครับผมเรื่องความเก่งเนี่ยตอบยากมากเพราะว่าไอ้เจ้า Demon Bane เนี่ยตอนร่าง Elder God มันก็สามารถที่จะบิดเบือนความเป็นจริงได้สามารถผ่านมิติได้ซึ่งเจ้าตัวมาชิก้าซิโร่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมไอ้บิดเบือนความเป็นจริงเนี่ยอะไรเงี้ยมันทำได้เหมือนกันผ่านมิติได้เหมือนกันและสามารถทำลายจักรวาลได้ด้วยมันเลยแบบสเกลพลังมันค่อนข้างจะโอเวอร์มากสองตัวนี้ <laughs> มันเลยตอบไม่ได้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับว่าตัวไหนเก่งกว่าอยู่ที่แฟนๆด้อมนะครับผมว่าเขาจะชอบตัวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่สำหรับผมบอกก่อนสำหรับผมนะผมเชียร์มาชิก้าซิโร่นะครับผมเพราะว่าเราอ่านจากมังงะคือมันโม้ถึงขนาดที่ว่ามันชนะหุ่นยนต์ทุกหุ่นยนต์เลยนะครับผมคือมันสามารถพิชิตจักรวาล Super Robot ได้ทุกตัวเพราะค่อนข้างจะจะเชียร์มันเพราะว่ามันคนเขียนมันจะเขียนให้มันเวอร์เกินไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัว Demon Bane ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับคือตอนหาข้อมูลเนี่ยค่อนข้างสนุกเลยนะครับผมถึงมันจะเป็นหุ่นยนต์ที่ผมเอ่อทำมาตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยคือค่อนข้างจะงงงวยกับมันมากไอ้ตัวนี้ข้อมูลมันค่อนข้างลึกและค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผมคือถ้าเราอ่านพลาดไปเนี่ยคือมันคือคือมันลึกลึกมากครับข้อมูลคือมันจะมีจักรวาลของเลิฟคราฟเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งจักรวาลเลิฟคราฟผมก็ไม่ได้ตามอีกมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราผมต้องไปศึกษาเทพทุกตัวที่มันเคยเอ่ยถึงว่าไอ้เทพที่ในเรื่องเนี่ยมันพูดเนี่ยมันคือเทพอะไรมันคือปีศาจอะไรอีกอย่างเงี้ยครับผมคือมันลึกมากคือถ้าเราไม่ไม่ได้ตามเลิฟคราฟหรือเราไม่ได้ตามตัว Demon Bane จริงๆอ่ะเราจะไม่มีทางรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยโอเคพูดกันมาซัดยืดยาวเลยนะครับผมเราเข้าสู่เนื้อหาภายในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go เดอุสมาชิน่า คือหุ่นจักรกลขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ของคัมภีร์เนโครโนมิคอน หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ต้องเข้าปะทะกับศัตรูคู่ปรับอย่างริปเปอร์เลกิส ทำให้เดอุสมาชิน่าที่พ่ายแพ้เพราะขาดผู้ใช้พลังเวทต้องตกลงสู่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าโลกและหลับไหลอยู่ตรงนั้นเรื่อยมา จนมีอยู่วันหนึ่งที่มนุษย์เป็นคนค้นพบและก็ได้เก็บรักษาและซ่อมตัวเดอุสที่หลับไหลอยู่ให้กลายเป็นเทพจักรกลที่รอวันตื่นขึ้น Demon Bane แต่จูจิคุโระนักสืบสวนผู้แสนอาภัพเพราะไม่มีคนจ้างได้รับการติดต่อจากคนในตระกูลฮาโดให้คุโระออกตามหาสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้พวกเขา สิ่งนั้นก็คือคัมภีร์พลังเวทมนต์เนโครมิคอน คัมภีร์ที่เต็มไปด้วยพลังเวทมหาศาล โดยมีเงินรางวัลมากมายเป็นค่าจ้างให้กับคุโระ ทำให้คุโระต้องออกตามหาคัมภีร์เล่มนั้นเพื่อความอยู่รอดของตนเอง จนได้พบกับสาวน้อยน่ารักสุดแสนซึนอาวอาซิฟเด็กสาวที่เป็นร่างกายภาพของคัมภีร์เนโครมิคอนที่กำลังถูกตามล่าโดยองค์กรชั่วร้ายแบ็กลอดภายใต้คำสั่งของหัวหน้าองค์กรเทอร์เลียนหรือก็คือ ผู้ที่ขับจักรกลยักษ์ที่เอาชนะเดอุสมาชิน่าได้ ริปเปอร์เลกิส ทำให้พวกเขาต้องพากันหนีแต่สุดท้ายแล้วคุโระและอาวก็ถูกพวกแบ็กลอดไล่ต้อนจนจนมุม ทำให้อาวจำเป็นต้องทำสัญญากับคุโระเพื่อที่จะผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้เพียงแค่เอ่ยนามของกันและกัน ด้วยพลังของการทำสัญญากับคัมภีร์เนโครมิคอนทำให้คุโระสามารถที่จะแปลงกายเป็นผู้ใช้พลังเวทได้ หลังจากที่เอาชนะกลุ่มแบ็กลอดได้ในตอนนั้นพวกมันก็ยังไม่ยอมแพ้ พวกมันกลับเอาหุ่นยนต์ยักษ์ออกมาเพื่อที่ชิงตัวเอาไปทำให้เอาต้องงัดไพ่ตายออกมาใช้บ้างซึ่งก็คือการเรียกใช้งานเทพจักรกลเดอุสมาชิน่าหรือถ้าเรียกในนามที่มนุษย์เป็นคนตั้งให้ Demon Bane ที่ถูกเก็บครอบครองและเก็บรักษาเอาไว้โดยคนในตระกูลฮาโด ฉะนั้นเหตุผลที่ฮาโดจ้างคุโระให้ออกตามหาหนังสือคัมภีร์เนโครมิคอนก็เพื่อที่จะทำให้ Demon Bane นั้นตื่นขึ้นหรือว่าทำงานอีกครั้งนั่นเอง แต่ว่าการที่เอาที่ทำสัญญากับคุโระไปแล้วจึงทำให้สามารถที่จะอัญเชิญหรือเรียกใช้งานเจ้า Demon Bane ออกมาได้โดยตรง โดยพลังของ Demon Bane ที่มีเอาเป็นผู้ควบคุมพลังที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของหุ่นและก็มีคุโระที่เป็นผู้ใช้เวทและเป็นผู้ควบคุม Demon Bane ทำให้สามารถที่จะเอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดาย หรือก็คือตอนนี้เงื่อนไขและองค์ประกอบทุกอย่างครบถ้วน เทพจักรกลตัวนี้จะได้แสดงพลังที่แท้จริงให้จักรวาลได้รับรู้อีกครั้ง เอาละเรามาดูลักษณะคร่าวๆของเจ้าตัว Deus Machina หรือว่า Demon Bane กันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากที่ส่วนของหัวหรือใบหน้าก่อนนะครับ Demon Bane จะมีลักษณะหน้าตาที่คล้ายคลึงกับมนุษย์มากๆนะครับแต่แค่จะมีกระจกคอยปิดหน้าเอาไว้อยู่ตลอดเวลาซึ่งเท่ ซึ่งมันเท่มากด้วยลักษณะที่แบบหน้าตาดูเคร่งขรึมแล้วก็จริงจังตลอดเวลานะครับผมแบบไม่มีการเปลี่ยนหน้าเลย มันเลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าในมุมมองของมนุษย์นะครับผมเราไม่สามารถจะมองได้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันต้องการอะไรและมันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ให้อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราเจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนพระเจ้า หรือว่าอยู่ในระดับเดียวกับเทพหรืออะไรเงี้ยแล้วมันเราไม่สามารถจะรับรู้ได้ว่าเขาต้องการอะไรจากเรา เขาต้องการจะทำอะไรกับเรากันแน่ หรือเขามีความคิดอะไรอยู่ในหัว คือมันทำให้เรากังวลและคิดนึกคิดตลอดเวลานะครับผมมันทำให้ผมรู้สึกแบบนี้คือค่อนข้างจะเจ๋งมากๆ แล้วก็จะมีส่วนของเขาเรียกว่าเขาดีได้ไหมก็คงคงเป็นเขาอะไรครับผมเป็นเขายื่นออกมาจากตรงหัวนะครับผมเขาเดียว แล้วก็จะมีเส้นสายของพลังของเนโครมิคอนพลังเวทนะครับผมที่ปลิวไสวเหมือนกับเส้นผมเลยเท่มาก และก็ลักษณะเด่นอีกอย่างของเจ้า Demonbane นะครับผมก็คือตรงส่วนของเท้าหรือว่าตรงข้อเท้านะครับผมที่จะมีเอ่อเหมือนกับโล่ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับผมที่สามารถจะเอาพลังเวทของเนโครมิคอนเนี่ยไปกักเก็บหรือว่าไปอัดชาร์จอยู่ในตรงส่วนนี้ได้เพื่อเร่งพลังให้ตัว Demonbane นั่นเองเท่มากตอนแรกผมมองว่าตอนแรกที่ผมมองนะครับผมผมมองว่ามันก็เหมือนหัวเข่าหรือว่าเป็นขาที่ยื่นออกมาอีกนะครับผมมันก็เออหุ่นทรงแบบเข่าใหญ่ๆเข่าแหลมๆมันก็มีหลายตัวนะครับผมอะไรเงี้ยแต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะผมมันคือส่วนของกระเปาะตรงข้อเท้าหรือว่าตัวข้อเท้านะครับผมคือเฮ้ยมันมันมันแหวกดีเว้ยอะไรเงี้ยเพราะปกติเราจะมองว่ามันคือเข่าหรืออะไรใช่ไหมครับสำหรับหุ่นหลายตัวแต่นี่คือมันเป็นสองส่วนของข้อเท้าเท่มากโทนสีของมันเนี่ยถ้าผมมองตอนผมดูในการ์ตูนอะโทนสีมันออกตอนนี้ออกมาตอนแรกนะมันจะออกโทนดำเทาๆแล้วเว้ยทุกคนผมมองว่าเออมันเป็นหุ่นโทนแบบสีดำแน่ๆอะไรเงี้ยแต่พอดูจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นโทนสีฟ้าขาวมากกว่านะครับผมแล้วก็มีแดงสลับไปอะไรเงี้ยมีแดงนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเฮ้ยมันเท่ว่ะอะไรเงี้ยพอเป็นสีขาวน้ำเงินเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะเป็นสีที่ดูเหมือนอัศวินมากๆแต่สีดำมันก็ดูเหมือนปีศาจจริงไงอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือตอนที่ผมดูตอนแรกผมเข้าใจผิดผมนึกว่ามันคือสีดำแต่จริงๆมันคือสีขาวน้ำเงินนะครับผมก็เท่อะ <laughs> เหมือนพวกแบบอัศวินไนท์อะไรเงี้ยพวกแบบอาร์เธอร์อะไรเงี้ย เอาละเรามาดูในส่วนของอาวุธของเจ้าตัว Demonbane ดีกว่านะครับว่าเขามีอาวุธอะไรบ้างนะครับผม Vulcan Gun หรือก็คือปืนกลขนาดเล็กนะครับผมที่อยู่ที่หัวของ Demonbane นั่นเอง คือมันจะเหมือนกับพวกกันดั้มเลยครับคือเป็นปืนขนาดเล็กๆปืนกลเล็กๆนะครับผมอยู่ที่หัวนะครับผมดาบแห่งความแค้นบารูไซจะเป็นดาบขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนแท่งเหล็กขนาดยักษ์เอาไว้ใช้ฟันใส่ศัตรูนั่นเองเท่มาก คือพวกตัวละครที่มันถือพวกอาวุธยักษ์หรืออาวุธใหญ่ๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะรักมันเลยนะครับผมมีความรู้สึกถูกชะตากับพวกเนี้ยอย่างพวกเบอร์เซิร์กที่มันถือดาบใหญ่พวกค้อนยักษ์ขวานยักษ์ที่ค่อนข้างจะชอบมากๆเลยนะครับผม Shield Guard ทิมาเดอุสและครีเทียสนะครับผมก็คือส่วนของตัวข้อขาที่ยื่นออกมาเหมือนกับโล่ที่ผมเคยที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมคือจุดเนี้จะเป็นที่รวบรวมของพลังเนโครมิคอนและก็สามารถใช้ควบคุมและบังคับพลังเวทไปยังส่วนต่างๆของร่างกายของตัวของ Demonbane นะครับผมและสามารถใช้ส่วนนั้นในการโจมตีศัตรูได้ หรือว่าเป็นตัวจุดรวบรวมพลังและบีบอัดพลังเพื่อปล่อยใส่ศัตรูก็ได้นะครับผมเท่มากปืนพกคู่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอิทาควาและคาทูกานะครับผมคือมันจะเป็นเหมือนกับอันอารมณ์เหมือนสัตว์เทพของ เอ่อในหนังสือในโคโลมิคอนนะครับผมที่มี สอง ตัวและสามารถแปลงกายเป็นอาวุธของ Demon Bane ได้ โห เท่มาก ลักษณะจะเป็นเหมือนกับปืนลูกโม่สองกระบอกนะครับผมเป็นปืนคู่นั่นเอง เท่สุดๆ ใบมีดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมลอยเกอร์และชานะครับ อันนี้ก็เท่ มันจะเป็นเหมือนใบมีดสั้นสีดำนะครับสองเล่ม เป็นเหมือนมีดคู่ ที่เอาไว้ใช้ฟันใส่ศัตรูนะครับผม และก็อาวุธชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คืออาวุธที่เก่งที่สุดของ Demon Bane นะครับผม ดาบแห่งการผนึก Shining Trapezohedron อ่านถูกไหม ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอเรียกสั้นๆว่าดาบแห่งการผนึกแล้วกัน จะเป็นดาบที่ Demon Bane สามารถใช้ได้ตอนที่เขาได้รับพลังสุดยอดมานะครับผมเพื่อเอาไว้ใช้ในการแบบ ฟันมิติผ่ามิติหรือบิดเบือนความเป็นจริงได้นะครับผมดาบเล่มนี้มาโผล่ในตอนจบของเรื่องเลย ค่อนข้างเท่ จะเป็นดาบยาวสีทองนะครับผมที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่าทรงพลังมากๆเลยนะครับผม ต่อไปมาดูท่าโจมตีหลักๆของ Demon Bane กันดีกว่านะครับผม Atlantis Strike นะครับผม Demon Bane จะทำการชาร์จพลังเนโครมิคอนนะครับผมส่วนของเขาจะถูกยืดออกมาข้างหน้าหรือว่าพับลงนะครับผมแล้วก็กิวการ์ดนะครับผมจะทำการเปิดออกแล้วก็ย้ายไปอยู่ตำแหน่งข้างๆขานะครับผมแล้วก็กระโดดเตะใส่ศัตรูนั่นเอง อารมณ์จะคล้ายๆ Rider Kick เลยนะครับผมชาร์จพลังก่อนแล้วก็โดดเตะใส่เนี่ยแต่เท่นะ Lemuria Impact ยูริฮาโดจะทำการปล่อยพลังเวทออกไปเพื่อทำให้ Demon Bane นั้นสามารถชาร์จพลังไว้ที่หมัดและอัดใส่ศัตรูได้นั่นเองนะครับผมท่านี้เป็นท่าที่ผมมองว่ามันจะแรงกว่า Atlantis Strike นะครับผมซึ่งมันจะเป็นการบีบอัดพลังเวทของตระกูลฮาโดกับพลังเวทของเอ่อเนโครมิคอนด้วยนะครับผมและต่อยใส่ศัตรูนั่นเองค่อนข้างเท่เหมือนกันนะ Lemuria Delay Impact นะครับผมท่านี้จะคล้ายๆกับเอ่อ Lemuria Impact ปกติเลยครับแต่แค่ท่านี้ผมมองว่ามันจะกระจาย damage ไปหาศัตรูได้มากกว่าเดิมนะครับผมและจากคล้ายๆกับ Shining Finger ของ Shining Gundam เลยนะครับผมจะเป็นการแบมือและพุ่งใส่ศัตรูนั่นเอง แล้วก็ทำลายศัตรูที่อยู่รอบๆด้วยนะครับผมเท่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าโจมตีของ Demon Bane นะครับผมผมมองว่าท่าโจมตีส่วนใหญ่ของ Demon Bane จะไปอยู่กับที่อาวุธมากกว่านะครับผมอย่างเช่นดาบใหญ่บารูไซหรือว่าปืนพกคู่อิทาควากับคาทูกานะครับผมจะเป็นแบบพวกอาวุธใช้ชันใช้โจมตีมากกว่าแล้วก็จะไม่ค่อยพูดชื่อท่าจะเรียกชื่ออาวุธแทนนะครับผมแต่ มันก็ถือว่าเยอะนะถ้ารวมกับอาวุธกับท่าโจมตีที่ผมพูดไปเมื่อกี้ค่อนข้างจะเยอะหลักและก็หลากหลายมากเลยนะครับผมแล้วก็เอาอาวุธของ Demon Bane แต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายมากๆเลยนะพลังมันค่อนข้างจะทำลายล้างสูงเหมือนกัน ตัวร้ายของเรื่องนะครับผมต้องการที่จะปลุกอาซาทอสขึ้นมาอาซาทอสคืออะไรอาซาทอสคือเทพเจ้าผู้สร้างจักรวาลหรือผู้สร้างเอกภพทุกอย่างนะครับผมจะว่าเป็นผู้สร้างจักรวาลได้ไหมก็คือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็ประมาณว่าในโลกของเราเนี่ยดาวเคราะห์ดาวเสาร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารอบรอบรู้ในสมองเราทุกอย่างเลยที่เรารู้จักทั้งหมดจักรวาลหุ่นยนต์หรืออะไรก็ช่างเป็นแค่ความฝันของอาซาทอสเท่านั้นนะครับผมแล้วมันกำลังจะตื่นขึ้นมา Demon Bane จึงจำเป็นที่จะต้องปิดผนึกหรือว่าผนึกเจ้าอาซาทอสให้หลับไหลไปตลอดกาลนะครับผมโดยการใช้ร่าง Elder God ในการบิดเบือนความเป็นจริงนั่นเองค่อนข้างที่จะเท่และก็เก่งมากๆเลยนะครับผม เนี่ยแค่มีพลังบิดเบือนความเป็นจริงมันก็ค่อนข้างจะโกงมากๆเลยนะครับผมไอ้พลังเนี่ยเอาละก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Robot Data ของ Demon Bane นะครับผม คือมุมมองผมก็เท่อีกแล้ว <laughs> ผมเอาง่ายทุกตัวที่ผมทำผมชอบเกือบทุกตัวแน่นอนที่ผมทำ Robot Data นะครับผมดีไซน์หรือคอนเซปต์พลังคอนเซปต์เนื้อเรื่อง ตัวนี้ผมให้เต็มสิบเลย เรื่องคอนเซปต์เนี่ยค่อนข้างที่จะว้าวและลึกมากๆ คือถ้า คือถ้าพวกคุณไม่ได้รู้จักจักรวาลเลิฟคราฟหรือว่าไม่รู้จักพวกเรื่องราวของเทพต่างๆ ความเชื่อของจักรวาลเลิฟคราฟหรือว่าหนังสือ Necronomicon เนี่ยค่อนข้างจะงงมากๆเลยครับ เหมือนเราดูเอวาเกเลียนแล้วเรางงตอนแรกอะไรเงี้ย ผมเป็นงั้นเลย ตอนแล้วผมไม่ดูด้วย ผมตามผมแค่ search หา research ข้อมูลเอา แล้วก็ดูซับอังกฤษเอาแล้วก็มาตีความเอาเองนะครับผม คือถ้าผมทำข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขอโทษและขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูว่าผมพูดตรงไหนผิดและผมพูดตรงไหนพลาดไปนะครับผมคอมเมนต์บอกได้ ก็กลับมาต่อก็คือ ตัวเนี้ย ผมบอกอย่างที่ผมพูดตอนแรกคือผมบอกไม่ได้ว่ามันเก่งกว่ามาซิก้าเซโร่หรือเปล่าหรือว่ามาซิก้าเซโร่เก่งกว่าตัวนี้ แต่ผมมองว่าความชอบของแต่ละคนไม่เท่ากันก็เลือกที่จะชอบเอาเองนะครับผมแต่ผมให้ภาษีว่าสองตัวเนี้ยมันเก่งพอๆกันเลยไอ้พลังแค่พลังบิดเบือนความเป็นจริงเนี่ยค่อนข้างจะขี้โกงแล้วนะครับผม แล้วไอ้ดิ้ง Demonbane เนี่ยคือพลังตอนพอมันกลายเป็น Elder God เนี่ยพลังมันค่อนข้างระดับพระเจ้าแบบของจักรวาลมากๆ มันสามารถทำให้อัสทรเนี่ยไอ้อัสทรเนี่ยที่สาที่เป็นเทพผู้สร้างหรือว่าเทพที่ฝันอยู่เนี่ย ที่เป็นผู้ให้กำเนิด Demonbane ผู้ให้กำเนิดจักรวาลที่เขาอยู่เนี่ยหลับไปต่อเพื่อให้จักรวาลเนี่ยมีเส้นทางแห่งอนาคต หรือว่ามีหรือว่าดำเนินต่อไปได้นั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะขี้โกงมากๆ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ Robot Data ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปหุ่นตัวไหน หรืออยากให้ผมพูดเรื่องราวให้หุ่นตัวไหนให้ทุกคนฟังก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมจะเก็บไว้ใน list และเอาไปทำอย่างแน่นอนครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ